สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับก้องเอ็กซ์ตร้าเคลียร์ครับมาอยู่ที่สวนลูกค้าของเรานะครับ วันนี้ก็ทำการแต่งดอกครับ ก็จะมาพูดคร่าวๆถึงการเป็นมาเป็นไปของสวนนี้ว่าเราฉีดพ่นอะไรไปบ้างนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงตอนนี้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นของสวนนี้นะครับ เรามีการฉีดพ่นปรับสภาพดินล้างสารพิษที่ตกค้างในดินนะครับ ด้วยเจ้าตัวเอ็กซ์ตร้าเคลียร์นะฉีดพ่นบริเวณรอบทรงพุ่มเนี่ยประมาณสักสองรอบห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วันครั้งนะครับ เราฉีดสองรอบนะส่วนนี้ฉีดสองครั้งนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นการทำงานของรากนะครับปลดปล่อยธาตุอาหารของดินนะครับทำให้รากดูดกินธาตุอาหารได้นะครับ มันก็จะทำให้ใบรัดอ่อนออกมาเสมอกันนะครับ เมื่อใบเขารัดอ่อนออกมาเสมอกันนะ เรามีการฉีดเจ้าตัวไทมองไทมองเนี่ยคือตัวทำใบนะครับ คือทำใบให้เขานะครับ ใบที่มันแตกออกมาสม่ำเสมอกันทำใบฉีดไทมองไป ใบก็จะเขียวใหญ่หนาประมาณนี้ครับ ใบก็จะใหญ่จะหนาประมาณนี้เราฉีดแค่สองรอบนะ ส่วนนี้ทำทำแค่สองใบนะครับ จากที่เราทำใบมานะครับ ใบชุดสองมาเนี่ยเราก็มาสะสมอาหารนะครับ ด้วยตัวเสบียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวเสบียงเนี่ยเป็นตัวสะสมอาหารตัวเนี่ยนำตาดอกนะครับ ให้ทุเรียนนะครับเข้าไปสะสมตามข้อตามกิ่งของต้นนะ เมื่ออากาศเหมาะถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยเขาก็จะมาส่งเสริมการสร้างตาดอกให้เขานะครับ อันนี้ก็ฉีดพ่นเสบียงไปประมาณ หก ครั้งนะครับ ฉีดพ่นไปเสบียง หก ครั้งสะสมไป หก ครั้งนะครับ ส่วนนี้พี่ๆคนงานเขาก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แต่งออกค่อนข้างเยอะนะเยอะมากๆนะครับ เนี่ย ก็ยังหนาตาอยู่เลยนะขนาดแต่งออกเยอะนะครับนี่ยังหนาตาอยู่เลยนะครับ คราวนี้เมื่อ อ่าเราฉีดพ่นเจ้าตัวเสบียงในการที่จะสะสมอาหารเหนี่ยวนำตาดอกพอดอกบานเป็นหางแย้แบบนี้นะครับ ผมให้พี่เจ้าของสวนนะฉีดพ่นเจ้าตัวดูที่นะเพื่อเป็นการที่จะช่วยให้เขาติดลูกดี แล้วก็พลิกลูกได้ไวพลิกลูกได้ง่ายนะครับดูที่เป็นธาตุอาหารกลุ่มโปรตีนกลุ่มไซโตไคนินนะครับทำให้เขาติดลูกแล้วก็พลิกลูกได้ดีนะครับ เจ้าตัวดูที่เนี่ยข้อดีของมันคือ ใช้จนหางแย้ช่วงหางแย้ไหมเนี่ย หรือว่าช่วงดอกบานเนี่ยใช้ไปได้จนถึงอ่าเก็บผลผลิตนะเป็นตัวเบ่งพูขยายลูกสร้างโปรตีนให้เขานะครับ ผิวดีหนามดีแล้วก็เปลือกบางเนื้อก็เหลืองอร่อยมากรสชาติดีนะครับ เจ้าตัวดูที่ใช้แค่ถุงเดียวต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ เราจะผสมยาป้องกันแมลงผสมแคลเซียมโบรอนผสมเข้าไปได้นะครับ ประมาณนี้ขนาดแต่งออกเยอะยังเหลือให้เราเลือกเยอะมากๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเรามองไปข้างหลังนะพี่พี่พี่คนงานเขากำลังแต่งดอกอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปชมการแต่งดอกกันปะ การแต่งดอกทุเรียนนะครับ ก็จะไปช่วยลดปริมาณอาหารนะครับ ลดการใช้อาหารของต้นนะครับ เพื่อไม่ให้มันทำงานเยอะเกินไปนะ เราแต่งออกแต่งพอสมควรนะครับ แต่งเยอะพอสมควรเพื่อเหลือให้เราเลือกไว้นะครับ เป็นช่องไฟเป็นช่องไฟแบบนี้เหลือให้เราเลือกไว้นะ กิ่งนี้ถ้ามองแบบ ง่ายๆเลยก็ประมาณ เจ็ดแปด ลูกได้นะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะไว้ถึงขนาดนั้นไหมนะครับ เพราะว่ากิ่งหนึ่งสัก สี่ห้า ลูกก็น่าจะเกินพอแบบนี้ครับ ข้างบนเนี่ยก็ติดเยอะติดเต็มพอสมควรครับ คือใช้เจ้าตัวอ่าเสบียงเราดอกออกประมาณนี้แน่นอนครับ ดอกออกดีแน่นอนนะครับ ใช้เสบียงนะ พามาดูอีกต้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้แต่งบ้างนะนี่ไม่ได้แต่งก็จะประมาณนี้ครับต้นที่ยังไม่ได้แต่งดอกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับหนาหนาตาแบบนี้เลยนะครับ แทบเรียกว่าเกินพอต้นนะครับ เยอะมากครับ แปลงนี้ครับ ดอกออกผมตีสักประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะของสวนเลยนะของสวนนี้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อเผื่อเกิดการดีฟิตอะไรยังไงนะครับ ก็เผื่อไว้ประมาณนี้ครับ ก็ ปิดจบที่ที่ต้นนี้เลยนะครับ ว่าสวนนี้เราเริ่มต้นการทำงานของยาของเรามาแบบไหนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้พี่ไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากที่จะ ใช้ยาด่วนหรือว่าอยากที่จะใช้ยาผมอยู่ที่บ้านอ่างนะครับอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับยังไงพูดคุยสอบถามปรึกษากันได้ครับ